พระเอกวัฒน์ถึงกับเสียน้ำตากลางไลฟ์สด เกิดอะไรขึ้น ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระเอกวัฒน์ศิวดลและกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหลาน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วพี่น้องบ่าวอีสานก็ได้เฮ็ดเฮ็ดคลิปลงไปแล้วว่า เป็นไปตามข่าวลือเป็นไปตามคาดของแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนที่สามพระเอกหนุ่ม อาจจะโยกย้ายจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งไปขึ้นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองโดยตัวหลักๆนะครับผมเนาะที่ แฟนคลับ เอฟ ซี ยังรู้สึกตกใจและใจหายอยู่นั่นก็คือ พระเอกวัฒน์ศิวดลพี่น้อง ที่พระเอกวัดได้ออกมาโพสต์แล้วเนาะครับผมเนาะว่ากราบขอบพระคุณโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ยอมรับว่าใจหายแต่ก็โคตรภูมิใจที่จะได้พัฒนาและเติบโตในโอกาสที่ได้รับยังไงก็สายเลือดและ ดี เอ็น เอ สาวน้อย ดี เอ็น เอ ของบอสโจ ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสไลฟ์แถลงการอีกนะครับหวังว่าพี่น้อง เอฟ ซี คงสิเข้าใจและบ่ถิ่มบ่ปาบักหลาเด้อครับโคตรภูมิใจในนามพระเอกผู้นำทีมงานขอบพระคุณบอสโจเฮียหน่อยซอนุชนะครับนี่คือโพสต์ของทาง พระเอกวัดนะครับผมเนาะอ่าสำหรับเมื่อวานนี้อ่าซึ่งบาซานก็ได้นำมาทำเป็นข่าวแล้วในคลิปล่าสุด ซึ่งล่าสุดพี่น้องเมื่อวานนี้คือกัน ทางพระเอกวัดก็ได้ออกมาไลฟ์สด พูดถึงเหตุผลนะครับผมเนาะเรื่องราวความเป็นไปเป็นมา ตั้งแต่ตอนแรกที่บอสโจมีการแจ้งหรือสอบถามพระเอกวัดมีความรู้สึก ว่าจังไดในตอนแรก อยากจะโยกย้ายไหมหรือมันเกิดอะไรขึ้น พระเอกวัดถึงกับหลั่งน้ำตาพี่น้อง ด้วยความที่ ตกใจ เสียใจหรือดีใจ อยากพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้ในไลฟ์สดบางส่วนบางตอนของพระเอกวัดนำกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันท้ายคลิปพี่น้อง
เอา เอา ขอต่าวก่อนเนาะ แม่นอยู่ไส แม่นบักหล้าหรือศิลปินผู้อื่นที่ออกไปจากสาวน้อยอยู่ไส ก็ขอให้นำซัปพอร์ตกันคือเก่าเด้อนะครับ ยอ ยอม ยอมรับเลยว่าวัดก็ตั้งตัวบ่ทัน ตั้งตัวบ่ทันอีหลีเรื่องที่แบบว่า จะยะ ย้ายไปอยู่วงสอง แต่เราเติบโตมานำองค์กรอีหลี เราก็ ทำเพื่อองค์กร แล้วก็ได้ความ ความรักใน ใน ตัวอ้าย ในตัวบอสโจด้วยนะครับ แล้วก็ รักในองค์กร รักใน ทุก ๆ อย่าง รักในทีมงาน คำสั่งของ ของพ่อของบอสโจ ตอนแรกวัดหนักใจอยู่ครับ อีหลี วัด วัดยอมรับเลยว่าวัดหนักใจแรง วัดหนักใจแรงที่แบบว่า วัดจนปฏิเสธ <coughs> วัดเว้าตรงตรงเลยตอนบอส บอกออกมาตอนแรก วัดปฏิเสธเลยว่าบ่ไปได้บ่ บ่อยาก บ่ บ่แม่นบ่อยากไป หมายถึงบ่ไปได้บ่ ยังทำใจบ่ได้อยู่ รู้สึกแบบปึ้ง อะไรเงี้ย แล้วถ้าสมมุติว่าวัดไปมันสิเหมาะบ่ อิหยังซี้นะ มันก็หลายหลายอย่างครับ ก็ บอสก็เลยบอกว่า วัดนี่แหละเหมาะสมสุด แล้วก็ เอ่อ อะไรหลาย ๆ อย่างครับ คุยกัน ซึ่งบางอันวัดก็บ่สามารถเว้าได้ ก็เลยแบบว่า เออ การเติบโตเนาะ การก้าวแต่ละขั้น หรือบอสโจตัดสินใจเว้าอิหยังออกมา ทำให้เรา เติบโตไปด้วยและ คิดว่าบอสคิดดีที่สุดแล้ว บอสโจคิดดีที่สุดแล้ว ถึงเอาวัดไปเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานลำเพลินโชว์ ก็ต้องขอบคุณโอกาสนี้จากบอสนำครับ แล้วก็ คิดว่าเห็นศักยภาพของศิวดลก็สิรับเอาตรงนี้และนำไปพัฒนาแล้วก็ไปต่อยอด ให้ดีที่สุดครับ ให้สมกับที่บอสเพิ่น เอ่อ เล็งเห็นแล้วก็มอบหมายหัวโขนนี้ให้นะครับ ขอบคุณครับ วัดบ่รู้สิเว้าอิหยังก่อน บ่รู้สิไปจั่งใดมาจั่งใดก่อน อีหลีพี่น้อง มันจับมาเรียงบ่ถูกแล้วก็ไม่มีการเตรียมสคริปต์ใด ๆ ทั้งสิ้นเลย อยากให้แบบเห็น react อยากเห็นความอันนี้ พี่น้องว่าเชื่อฝีมือน้องวัดขอบคุณเลยล่ะครับ ใจหนึ่งวัดย้าน วัดย้านว่าวัดการตัดสินใจของวัดเทื่อเนี้ยที่จะไปเป็นไปอยู่วงสองอะ ย้านแบบว่าย้านแม่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่แบบบ่ บ่ บ่ บ่เข้าใจและบ่เห็นด้วยที่แบบว่าประมาณ ไปเฮ็ดหยัง อ้าว ยอมรับเลยว่า อาจจะไม่มีงานเยอะเท่าวงหนึ่งแม่นบ่ครับ แต่วัดก็กลับมองว่าการไปบัดนี้ เสียงของวัดเล็ก ๆ หรือฟันเฟืองของวัดน้อยน้อยนี่อาจสิทำให้วงที่เอนเอียงอาจจะกลับมาตั้งตรงได้คือเก่านะครับ อันนี้ก็ ก็อยาก อยากเห็นศักยภาพเจ้าของคือกันว่า ในเมื่อเราก้าวไปตรงนั้นน่ะ เราสิช่วยอิหยังองค์กรได้นำ หรือการตอบรับของ ของพี่น้อง เอฟ ซี กับของวัดสิเป็นจั่งใดสำหรับวงสอง อันนี้ อันนี้ก็เป็นการท้าทายของวัดอีกอย่างหนึ่งครับ ขอบคุณที่เชื่อใจ โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณที่เชื่อใจ เก่าไปใหม่มาก็ธรรมดาอยู่ครับ แล้วก็วงหนึ่งก็ยังคือเก่าพี่น้องยังคือเก่า ก็เป็นพี่เป็นน้องกันเป็น ดี เอ็น เอ ของบอสโจคือเก่า สายเลือดสาวน้อยคือเก่าพี่น้องนะครับ เออ บ่รู้สิเว้าหยังเอาหยือเลย
ทรงเศร้า
เอาหยือเลย <laughs> เอาสำหรับหยือ เอา เอา เอา
<clears throat>
หยือเว้าก่อน มันบ่รู้ว่าสิเริ่มไปจั่งใดมาจั่งใดอะไรยังไง <laughs>
คือสำหรับนัทก็สวัสดีทุกคนครับ ก็ จริงๆเราก็เคยจะได้รับโอกาสไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่เอ่อปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าลงก่อน
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้รับโอกาสอีกเที่ยหนึ่งจากบอสโจจากซ้อนุจากเฮียหน่อยจากทีมบริหารก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใจหายเนาะ
อืม
ใจหายแต่จริงๆความหมายของเราคือไม่ว่าจะสาวน้อยอ่าหนึ่งหรือสองมันก็คือองค์กรเดียวกันนะครับแต่ว่ามันก็แอบใจหายเพราะเราผูกพันกับอีกทางหนึ่งแล้วจั่งซี้
แม่นครับ
แต่ว่าก็คันได้เอ่อออกไปสู่ตรงนั้นก็ก็ดีครับผมเป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็เราจะได้ช่วยองค์กรด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมันแบบว่าอั่นมันเอนคือจั่งอ้ายบอกมันเอนเอนจักหน่อยเราก็เอาความสามารถเราคิดว่าน่าจะทำให้อ่าองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นมามีกำลังให้อ่าทางทีมงานเจ้าภาพเพิ่นได้เชื่อถือแล้วก็
แม่น มัน
ด้วยพี่วัดด้วยอันนี้ก็
<chuckles>
ต้องยอมรับว่าอ้ายนี่แหละที่สามารถแบบว่าพาไปได้
โอ๊ย ครับ เอาตรง เออ เอาตรง ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ในกลุ่มครับเตงหรือแบบ เอ่อ บรรดาน้อง ๆ พี่ ๆ ที่เราสนิทคัก ๆ อยู่ในวงน่ะ ทักหา โทรหา แต่ แต่ว่าวัดปฏิเสธแบบ ไม่กดรับ แล้วก็ยังไม่ตอบ เพราะว่า คิดว่าตอบหรืออ่านอิหยังไปเนี่ย ไห้แท้ ๆ ต้องไห้แท้ ๆ ก็เลยแบบยังกลั้นอยู่ ยัง ยังกลั้นน้ำตา ยังกลั้นความรู้สึกเจ้าของอยู่แบบว่า เออ งานที่เหลือเนี่ย เจ็ด สิบสี่ สิบหก อะไรไปเนี่ย จนว่าปิดวงเนี่ย
อืม
สิอดไห้ได้บ่ อยู่เทิงฮ้านนี่ ยัง ยังยังคิดอยู่เออ
มันต้องมีน้ำตาแท้ล่ะอ้ายเชื่อข้อยดิ
แล้ว โอ๊ย ก็เลยแบบ
<clears throat>
บอสก็ฟ้าวประกาศโพดจั่งซี้นะซึ่งตอนแรกวัด
อืม
วัด วัดว่าสิบอกกับบอสอยู่เดะว่า ปิดวงจั่งค่อยบอกเที่ยเดียวได้บ่ ว่าสิบอกอยู่เดะ
ที่จริง นัวที่บอสโพสต์ เพราะว่าเพิ่นอยากให้เจ้าภาพอืม
แม่น แต่เข้าใจบอสในบริบทของบอสคือ พอโพสต์ อ่า กระแส อั่น สาวน้อยสอง คือคนลงหลายแล้วย้านเจ้าภาพแบบ
อืม ๆแม่น
บ่ บ่ บ่เชื่อมั่นในในวงสอง
อืมแม่น
บอสก็เลยต้องฟ้าวแบบ เอาเราขึ้นมาโพสต์เพื่อที่แบบให้
ไปเรื่อยอืม
ให้เจ้าภาพมั่นใจในวงสองอยู่ว่า
อืม
<coughs> ยังคือเก่าอิหยังซี้นะครับ ก็เข้าใจบอสอยู่ แต่ใจเราติล่ะมันหล่นตุ๊บลงไปเลยแบบ เฮ้ย เร็วแท้อะ เรา เราบ่กล้าบอกใคร ยังไม่กล้าบอกใคร เพราะเราก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกัน ตั้งตัวบ่ทันเลยครับ บอกอีหลีเลย
ถ้าข้อยสิเว้าเด้อในนามข้อยเนาะ ในนามที่แบบว่าเป็นน้อง
อา
สมมุติว่า สมมุติว่าข้อยบ่ได้ไปนำเจ้า ในนามที่เป็นน้องแล้วก็ทุกคนใน
อา
ในสาวน้อย คือเจ้าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่มีแต่คนรักแหม เป็นคนที่เป็นที่รักของทุกคน
อืม
แล้วพอเธอออกมาแบบเนี้ย มันก็สิแบบฟีลใจหาย เขาก็เลยฟ้าวทักหาเธอนู่นนี่นั่นจั่งซี้ เพราะว่าพี่เป็นแบบนี้ไง เขาก็มีแต่คนรักพี่ แต่ว่าก็ต้องมีน้ำตาแน่นอน ต้องทำใจเลย <laughs>
<chuckles> คิดภาพเลยอะ
อย่า อย่าฟ้าว แต่ว่ายังไงก็ มันก็คือองค์กรเดียวกัน เรา เราก็สิได้เจอกันอยู่
อ๋อ
แต่ว่าอาจสิได้เจอกัน
อยู่ซื่อซื่อก็ไหล <laughs>
น้อยลง <chuckles> พี่น้องว่าสิบ่โดนน้ำตาแตกแล้ว กำลังใจให้ลูกได้ ขอบคุณครับ
โอ๊ย อืม มันสิบ่ไห้เดะสู <clears throat> อ้าว ถามอิหยังมาแหน่พี่น้อง อั่น หวัดดีพี่เหมย พี่ตอบอืม <chuckles>
อย่าไห้ตรง ๆ ใช่ครับ
วัด วัดย้านอีกอย่างหนึ่ง วัดย้านแบบนี่ล่ะ แม่ ๆ พี่ ๆ แบบบ่เข้าใจแบบ
อืม
บ่ตามไปให้ บ่ตามไปซัปพอร์ตอิหยังนี่ย้านย้าน
บ่ดอก
จน จนวัดบ่กล้าแบบ เออ ทักหาพี่ ๆ แม่ ๆ ที่แบบ เออ หล้าไปอยู่วงนี้เด้อ สิเป็นจั่งใดเด้อ คือวัดยังบ่ทัน เรายังเฮ็ดใจที่แบบว่า ย้านรับคำตอบบ่ได้ที่แบบว่า อยู่นี่ล่ะ หรือ อุ๊ย บ่ได้อยู่นำอีหล่า หรือบ่อยู่วงหนึ่งแล้วสิบ่ติดตามหยัง
อืม
ย้านได้ยินคำนี้แหม อีหลี แล้วก็แบบบ่ตามไป
ใช่ เรื่องของบอส บ่หรอก ขอกำลังใจให้พี่วัดหน่อยครับ ขอกำลังใจจากแฟนคลับทุก ๆ คนเลยว่า จะตามให้กำลังใจพวกเราไหม กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง อย่าถิ้มอย่าปะกันเด้อครับ จั่งใดก็ วง หนึ่ง วง สอง ก็องค์กรเดียวกันนะครับ ก็
ใช่
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ
ครับเป็นจั่งใดกันแน่พี่น้องพระเอกวัดก็ได้ออกมาเว้าในไลฟ์สดเนาะครับผมเนาะใครอยากดูคลิปเต็มๆฟังแบบเต็มๆสามารถเข้าไปฟังย้อนหลังได้ทางไลฟ์สดของทางช่องพระเอกวัดนะครับผมเนาะวัดศิวดลลำเพลิน Official อ่าพระเอกวัดก็ได้ออกมาไลฟ์สดกับทางน้องนัทสุรศักดิ์นะครับผมอ่าด้วยเหตุผล การพูดคุยกับบอสโจตั้งแต่แรกอะไรแบบไหนยังไง ผมเชื่อว่าคลิปนี้ไลฟ์สดนี้น่าจะเคลียร์ อ่าแล้วกับความรู้สึกของพระเอกวัดนะครับผมเนาะรู้สึกทั้งดีใจทั้งรู้สึกใจหายอ่าเข้าใจเลยที่พระเอกวัด เสียน้ำตา ออกมานะครับผมเนาะ ก็คือจั่งบ่าวอีสานบอกไปในคลิปที่แล้วพี่น้องมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเอ้าห้ามความคิดกันบ่ได้อยู่แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าผมเชื่อมั่นก็แล้วกัน อ่ากับทีมงานผู้บริหาร ของทางองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเพิ่นน่าจะเล็งเห็นบางจุดล่ะพี่น้องที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนกันได้ สามารถที่จะ เดิน ในระยะยาวได้ อ่าก็เลยโยกย้ายพระเอกวัดมาเป็นผู้นำทีมงาน วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ในครั้งนี้ แล้วก็เหตุผลที่น้องนัทนะครับผมเนาะอ่า โยกย้ายมาอยู่ วงสองด้วย พระเอกวัดขอนะครับผมเนาะถ้า อ่าได้ย้ายไปอยู่วงสองอีหลีขอให้น้องผู้นี้ไปนำได้บ่เพราะ ไปนั่นนะครับผมเนาะพระเอกวัดอาจจะ ไม่ได้มีความคุ้นเคยกับคนมากมายแต่กับพอรู้จัก ถ้ามีน้องไปนำ ก็เฮ็ดให้อุ่นใจเฮ็ดให้เชื่อมั่นเฮ็ดให้บ่เหงา เราต้องใช้คำนี้ก็แล้วกัน แล้วก็น่าจะรู้สึก ใจหายที่ได้จาก อีหล่าน้อยเรา จากวงหนึ่งไปอยู่วงสองคือกันนะครับผมเนาะทั้งพระเอกวัดเองแล้วก็น้องนัทสุรศักดิ์ อันนี้เข้าใจนะครับผมน้องบาซานเข้าใจ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ อ่าคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้พี่น้องบาซานจะย้ำอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนโปรดใช้คำคอมเมนต์ที่สุภาพ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบาซานน้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บาซานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ